พ่อมดหล่อมาก
ผิวปากหน่อย ผิวปากหน่อย
เยอะ
นี่เป็น
เออ
เยอะจังเลย
ครับ
อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น แม่มดเหรอ เอ็กไหนวะเอ็กอะ สวยสวยสวย เฮ้ยยืนให้เป็นระเบียบหน่อย ได้ไปทีอะ
ตรงไหนพี่หวนอ่ะ
มันไม่แรงวะ
เอาไปต้องเอาไปต้องเอา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเข้าไป อย่าเพิ่งเอาตรงนี้ก่อน เอาตรงนี้
เป็นการลูกเขาสิง
อยู่นู่นอยู่นู่น
เดี๋ยวรู้สึกโน่นพี่นุกับพี่เอ็กซ์จะมันมากไปแล้ว
โอ้โห
ไอ้นู้นไม่มีคู่เหรอ
โดยเฉพาะสามหนุ่มด้านหลัง
ใช่ค่ะ
คู่กัน
เออ โอ้โห ดูหน้าเปิดเพลงของพ่อมดเชื้อ
เชื่อเชื่อ เชื่อเชื่อ
มีกำกับการแสดงข้างเวทีนะคะตอนนี้นะ
อ๋อเทรนเนอร์มาแล้วเทรนเนอร์มา
ใช่ค่ะ
ไม่หมดไม่หมด
แล้ว
มาแล้วค่ะ
เทรนเนอร์เริ่มทนไม่ไหวเต้นเองดีกว่า
แต่คุณรัตนาจะออกมาแจมด้วยค่ะ
มาแล้วหนึ่งท่านมาแล้วอีกหนึ่งท่าน
ได้ไปอยู่สิงเลย
สิงสิง
แม่มดอีกหนึ่งท่านมาแล้วเออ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 
ต้องเอาไปต้องไปต้อง
เชื่อเชื่อ
เฮ้ยพี่ต้อง
พ่อมดมาแล้วค่ะพ่อมด
ไปเต้นให้ครบคู่หน่อย
อันนี้บิ๊กพ่อมดนะบิ๊กพ่อมด
นั่นแหละ
โอ้น่ารักมาก
ไปเจ๊เกาะเลยเกาะเลย
เออ
ไอ้พี่ต้องพี่ต้องนี่มันเซิร์งละ
ตอนนี้แม่มดมีคู่แล้วค่ะ
เฮ้ยแม่มดนะเว้ย
ไม่หมดไม่หมด
แม่มด ไม่ใช่จิ้งหรีด บินไปด้วยกัน
โอ้โหน่ารักนะน่ารักมากๆเลยแม่มดพ่อมดทั้งหลายนะคะ ยังไม่จบอ้าว
เออ ตอนนี้ อ้าว พ่อมดออกอาการนะคะตอนนี้นะคะ อีกรอบไหม